เมื่อคริสตจักร มีนิมิตและพันธกิจที่ชัดเจน คริสตจักรก็จะเดินหน้าอย่างถูกต้อง และเมื่อรู้ว่าอะไรสำคัญ การพัฒนาบุคลากร ก็จะเสริมในสิ่งที่กำลังจะไป โดยทั่วๆไปแต่ละคริสตจักรนั้นมีระวี แต่เรียนกันอย่างไม่มีทิศทางชัดเจน มีประโยชน์ไหม มีครับ แต่ไม่ได้เสริมทิศทางของคริสตจักร จึงก้าวไปได้ช้า เพราะฉะนั้นผมอยากจะนำเสนอแผนพัฒนาบุคลากรครับ ขอให้นึกถึงรถไฟรางคู่เสมอครับ รถไฟจะวิ่งได้จะต้องมีสองราง รางแรกก็คือการพัฒนาด้านจิตวิญญาณ รางที่สองคือการพัฒนาด้านการรับใช้ ของสองอย่างนี้ต้องคู่กันครับ ให้เริ่มต้นที่การพัฒนาจิตวิญญาณก่อนเสมอ คริสตจักรไมตรีจิตห้วยต้นตอง มีความฝันอยากจะสร้างสาวกที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องมีการเรียนการสอนนะครับ ตั้งแต่คนยังไม่รู้จักพระเจ้า คนมารู้จักพระเจ้าใหม่ๆ ให้เขาเป็นสาวกอย่างถูกต้อง และท้ายที่สุดสร้างให้เขาเป็นผู้สร้างสาวกคนถัดไป และอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่เริ่มเติบโตแล้ว ก็สอนเขาเรื่องการประกาศ ให้เขาประกาศให้เป็น เพราะว่าคริสตจักรของพระเจ้าจะกว้างไกลไม่ได้ สมาชิกจะเพิ่มไม่ได้ ถ้าเราไม่ประกาศออกไป สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ คือ keyword สำคัญเลยที่จะทำให้คริสตจักรไปในทิศทางที่ถูกต้องตามนิมิตนั้น ส่วนรางที่สองครับ คือการพัฒนาด้านการรับใช้ เราก็มาดูครับว่าคริสตจักรของเราเนี่ยขาดการรับใช้ด้านไหน ต้องเสริมด้านไหน ข้อดีที่เราอบรมกันระหว่างหลายๆคริสตจักรนะครับ ก็หมายความว่าเราจะรู้ว่าแต่ละคริสตจักรนั้นมีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหน แล้วจะเกิดการร่วมมือระหว่างคริสตจักร เพื่อจะเสริมกำลังในส่วนที่ขาดไป ส่วนไหนที่เราเข้มแข็งเราก็ไปช่วยคริสตจักรอื่น ลักษณะแบบนี้แหละครับ เขาจะเรียกว่าตัดคำว่า silo mentality ที่เกิดขึ้นระหว่างคริสตจักรออก ให้กลายเป็นคริสตจักรเดียวกันของ mission หรือของสถานประกาศนะครับ ขอพระเจ้าทรงนำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการสร้างและพัฒนาบุคลากร และในแต่ละวิชาในแต่ละสายงานนะครับ ก็มีการฝึกตั้งแต่ แอล ศูนย์ ก็คือมีแผนในการพัฒนาว่าจะทำเมื่อไหร่ แอล หนึ่ง ก็คือได้รับการฝึกฝนแล้ว แอล สอง คือสามารถทำได้เองแล้ว แอล สาม ก็คือพัฒนาสุดยอดกลายไปเป็น ผู้นำสามารถที่จะสอนคนอื่นถัดไปได้ ในแต่ละวิชาในแต่ละหน่วยงานนั้นก็จะมีการพัฒนาลักษณะนี้ออกไปด้วยกันครับ ถัดมานะครับก็คือ แผนผังองค์กรและแผนผังภายในคริสตจักรครับ ถามว่าทำไมต้องมีแผนผังองค์กรการรับใช้ด้วย เหตุว่าบางคริสตจักรนะครับ สมาชิกไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นกรรมการ ไม่รู้เลยว่ากรรมการแต่ละคนทำหน้าที่อะไร เขามีความรู้สึกอย่างเดียวก็คือ หน้าที่เขาคือมาโบสถ์ถวายทรัพย์แล้วก็กลับบ้าน เขาไม่เกิดการปฏิสัมพันธ์ใดๆกันกับคริสตจักร อย่างนี้ไม่เรียกว่าคริสตจักรที่เข้มแข็งครับ เอาใหม่ครับ เราเปิดเลย ว่าเราอะแต่ละคนรับใช้อะไรบ้าง เขามีปัญหาเขาจะได้ติดต่อได้ เขาอยากจะช่วยพัฒนาเขาจะได้มีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่ง ถัดมานะครับก็คือแผนผังภายในคริสตจักร ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คนใหม่เข้ามาเนี่ยเขารู้ไหมว่า ห้องน้ำไปทางไหน ห้องเรียนระวีไปทางไหน กี่โมงจะต้องไปนมัสการ เสร็จแล้วเขาจะได้กินข้าวหรือเปล่า เรื่องเหล่านี้นะครับสำคัญ เราไม่สามารถปล่อยให้คนมาใหม่หากินเองได้ เพราะว่าเขาไม่รู้จักที่นี่ และสิ่งที่สำคัญก็คือความประทับใจครั้งแรกครับ ถ้าเราอยากให้คริสตจักรห้วยต้นตองนั้น เปิดบ้านให้กับทุกคน เราไปประกาศข้างนอกแล้ว เขารับเชื่อแล้ว เขาสนใจในองค์พระเยซูคริสต์แล้ว ให้เขามีความรู้สึกอยากกลับเข้ามาที่คริสตจักร ให้เขามีความรู้สึกว่าคริสตจักรนี้อบอุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอบรมเนี่ยก็จะมีการสอนเรื่องห้าสอด้วย สมาชิกทุกคนนะครับ จะต้องรู้ทุกห้องทุกส่วนของคริสตจักร แล้วมาช่วยกันทำความสะอาด เพราะว่าเวลาที่เราทำความสะอาด เราจะมีความรู้สึกว่านี่มันคือของของเรา เราถึงขั้นลงไปเช็ดมัน เราลงไปตรวจดูว่ามันดีไม่ดี เราทำการแก้ไขปรับปรุง เมื่อสมาชิกมีความรู้สึกว่าคริสตจักรคือบ้านของเขา คริสตจักรจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ คริสตจักรที่ดีไม่ใช่คริสตจักรที่แพง แต่คริสตจักรที่ดีนั้นคือคริสตจักรที่อบอุ่น สะอาด ดูดี พร้อมที่จะต้อนรับคนใหม่ๆ แล้วเวลาคนใหม่ๆเข้ามา เขาก็จะมีความรู้สึกว่าที่นี่สนใจ ที่นี่ให้เกียรติ ที่นี่น่าอยู่ แล้วสมาชิกก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ถัดมานะครับ ผมจะนำทุกท่านเริ่มเข้าสู่ขบวนการมองหาโอกาสที่จะปรับปรุงพัฒนาของคริสตจักร เริ่มที่แผนภูมิการรับใช้ในวันอาทิตย์ ภาพนี้นะครับ คือของจริงเลยนะครับ ที่เกิดขึ้นที่คริสตจักรแม่ อาจารย์เชอรี่นมัสการภาคบ่าย อาจารย์เขาแตกในรายละเอียดเลยนะครับ ทุก ยี่สิบ นาทีเลยว่าเกิดอะไรขึ้น แนวตั้งคือเวลา แนวนอนคือตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคน และอาจารย์ค้นพบว่า โอ้โห ที่ผ่านมาอาจารย์ทำทุกอย่างไม่น่าละทำแทบไม่ทัน ส่วนสมาชิกก็มาแค่นมัสการ เสร็จแล้วก็กลับบ้าน แต่พอแจกแจงในรายละเอียด ก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วมีหลายอย่างที่สมาชิกช่วยได้ครับ อาจารย์ก็เลยเอาแผนภูมินี้ไปเล่าให้พวกเขาฟัง พวกเขาก็ยินดีมากครับ จริงๆแล้วเขาอยากจะรับใช้เขาอยากจะมีส่วนร่วมแต่เขาคิดอย่างเดียวครับการรับใช้คือต้องเล่นดนตรีเป็นการรับใช้คือจะต้องนำเพลงเป็นการรับใช้คือจะต้องขึ้นไปบนธรรมาสน์เป็น แต่จริงๆแล้วการรับใช้มันเกิดได้เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดที่ทำให้เกิดการร่วมมือร่วมใจกัน ใน นมัสการภาคบ่าย ถัดมานะครับจะเห็นเราภาพแบบขยายชัดๆเลยว่า ในแต่ละกิจกรรมนั้นน่ะถ้าเราเจาะในรายละเอียดนะครับเราจะค้นพบว่ามันสามารถพัฒนาได้อยู่เสมอ โดยหลักการง่ายๆครับลองดูในอดีตว่าเราเคยผิดพลาดด้านไหนแล้วเราก็แก้ไขปรับปรุงด้านนั้น จำได้ไหมครับที่เราเรียนกัน ความสูญเปล่าแปดประการทีมบูด ตัว T ก็คือ transportation waste นะครับการเดินทางมีการวางสิ่งของต่างๆไม่เหมาะสมหรือเปล่านะครับ inventory waste ก็คือมีงานรับใช้อะไรบางอย่างที่คั่งค้างไม่เสร็จกองอยู่มากหรือไม่ motion waste ก็คือมีอะไรก็ตามที่มีการเคลื่อนไหวแล้วไม่เกิดงานเราพัฒนาได้ครับถัดมาคือ waiting time ถ้าเกิดสมาชิกหรือมีการทำอะไรบางอย่างแล้วอยู่นิ่งๆรอคอยตรงนั้นคือจุดโอกาสที่เราจะพัฒนาได้ over processing waste ก็คือมีหรือเปล่าครับที่ทำงานซ้ำซ้อนคนนี้ก็ทำคนนั้นก็ทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำครั้งเดียวได้มันก็ปรับปรุงได้ over production waste ก็คือมีสิ่งของมีอะไรบางอย่างที่เราทำเสร็จแต่ว่าทำมากเกินความจำเป็นไหมพวกนี้คือความสูญเปล่าทั้งหมดเลยและท้ายที่สุดครับก็คือ defect waste ก็คือมีการทำงานผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นเดี๋ยวเรากลับมาพัฒนาแล้วก็สร้างแล้วก็ปรับปรุงครับอันนี้แหละครับคือจุดเริ่มแรกที่จะทำให้เราเห็นว่าคริสตจักรเราพัฒนาได้ดีกว่าเดิมเยอะแยะไปหมดและทุกคนสามารถช่วยได้ครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนไคเซน ไคเซนนี่แหละคือทำให้คริสตจักรจะต่อยอดและก็พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ เริ่มต้นจาก เค พี ไอ ก่อนนะครับ เค พี ไอ ก็คือสิ่งที่เราทำวันนี้ เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็เลยวัดผลไปเรื่อยๆ ถ้าเกิด เค พี ไอ ผิดปกติใดๆขึ้นมา เราก็จะเข้าสู่กระบวนการไคเซนในการปรับปรุงพัฒนานะครับ เราเรียกว่า สาม ซี C แรกคือคำว่า concern แปลว่า ค้นหาให้เจอว่าปัญหาแล้วมันคืออะไร C ที่สองนะครับก็คือคอลัมน์ที่สอง cause นั่นก็คืออะไรคือสาเหตุของปัญหานั้น เราก็ได้ผ่านการเรียนกันแล้วนะครับเรื่องของการทำ ห้า วาย การวิเคราะห์แบบทำไมทำไมทำไม เพราะว่าถ้าเราค่อยๆวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเราจะเจอสาเหตุที่แท้จริงและเมื่อเราแก้ไขสาเหตุนั้นได้ปัญหานั้นจะไม่กลับมาอีกหรือโอกาสจะกลับมาก็น้อยมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันดีคืนดีอ้าวทำไมเดือนนี้ยอดถวายตกลง ก็ต้องถามต่อครับทำไมเดือนนี้ยอดถวายตกลงก็ค้นพบว่าเดือนนี้ที่ผ่านมา สมาชิกไม่ค่อยมาโบสถ์อ้าวแล้วทำไมสมาชิกไม่มาโบสถ์ ก็ไปค้นพบว่าอ๋อมันเกิดอาการโรคระบาดโควิดขึ้นมาสมาชิกก็เลยมาโบสถ์ไม่ได้ แล้วเราจะไปยังไงต่อในเมื่อสมาชิกมาโบสถ์ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงล่ะครับให้เขาถวายทรัพย์ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาถึงว่านั่นแสดงว่าเราไม่มีระบบ ในการถวายนอกจากการถวายผ่านถุงเท่านั้น โดยสาเหตุนี้เราก็เลยต้องออกแบบใหม่ครับ counter measure ก็คือการแก้ไขและปรับปรุง เราก็เลยเปลี่ยนระบบการถวายนอกจากการถวายผ่านถุงก็คือสามารถให้ถวายผ่านออนไลน์ได้ สมาชิกจริงๆแล้วเขาก็อยากจะถวายแต่เขาไม่กล้ามาโบสถ์เท่านั้นเอง เมื่อเรารู้สาเหตุเราก็จะออกแบบวิธีการแก้ไขป้องกันอย่างเงี้ยครับไปได้เรื่อยๆมันก็จะพัฒนาคริสตจักรไปได้ ขึ้นอยู่กับอาการขึ้นอยู่กับสิ่งที่ปัญหาแต่ละคริสตจักรเจอ และนอกจาก เค พี ไอ ผิดปกติ แล้วติดตามด้วย สาม ซี จริงๆแล้ว สาม ซี เนี่ยครับ ใช้กับทุกปัญหาได้เลย เมื่อเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติไปใช่ไหมครับ สิ่งที่เราทำก็คือหาว่าอะไรคือสาเหตุด้วยถามทำไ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 มจนรู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ทำการแก้ไขและป้องกัน เพราะฉะนั้น สาม ซี จึงทำได้กับทุกกรณีนะครับ และต่อให้ไม่เจอปัญหาแต่เราเห็นโอกาสในการพัฒนาเราก็สามารถทำได้ครับเขาเรียกว่าไคเซนจากในรูปนี้นะครับ ก็เป็นเคสกรณีที่มีคนใหม่เข้ามาที่คริสตจักรจากการทำวิจัยนะครับ ถ้าคนไหนก็ตามเข้ามาคริสตจักรติดต่อกันได้ สามถึงสี่ ครั้งเขาจะอยู่คริสตจักรนั้นต่อครับ ปัญหาก็คือแล้วเรามีระบบไหมครับว่าคนเข้าใหม่มาประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแรกเนี่ย เราจะดูแลเขายังไงเราจะติดตามเขายังไงเราจะทำยังไงให้เขาประทับใจให้เขามีความรู้สึกว่าบ้านนี้อบอุ่นบ้านนี้ต้อนรับเขา เรื่องพวกนี้สำคัญนะครับแต่หลายคริสตจักรไม่มีเรื่องเหล่านี้เราก็คิดขึ้นมาแล้วก็เสนอกันขึ้นมาโอ้โหทำแล้วดีมากเลยตอนที่เราอบรมกันระหว่างคริสตจักรเราก็จะได้มีการแบ่งปันประสบการณ์ดีๆเหล่านี้คริสตจักรก็จะก้าวหน้าไปด้วยกัน หรือบางอย่างครับแค่ว่าโอ้โหข้างบนเนี่ยสกปรกมากเลยไม่รู้ทำไมเช็คไปเช็คมาอ๋อมันไม่มีถังขยะก็เลยเอาถังขยะไปวางแค่นี้ครับ เมื่อมีที่วางเด็กๆก็ไม่ทิ้งของเละเทะ แค่นี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วเรื่องเหล่านี้สามารถทำได้ตลอดแหละครับเขาเรียกว่าไคเซนอะไรก็ตามที่พัฒนาหรือทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ทำเลยครับดีแล้วคริสตจักรของเรานะครับฝึกฝนเลยนะครับถ้าทำแล้วพลาดไม่เห็นเป็นไรเลยก็แค่ทำใหม่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ถูกไหมครับ ลักษณะอย่างเช่นการเฝ้าเดี่ยวเมื่อก่อนเนี่ยเฝ้าเดี่ยวได้น้อยมากเลย เออคิดวิธีใหม่ทำแบบนี้แล้วชอบทำแบบนี้แล้วรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เฝ้าเดี่ยวแบบนี้มีคู่มือแบบนี้แล้วดีขึ้นกว่าเดิม โอ้โห นั่นแหละครับ ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าไคเซนการพัฒนาให้คริสตจักรได้ พยายามทำให้เรื่องเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้ทุกจุดของคริสตจักร ทุกคนก็สามารถทำได้ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เด็กจะทำได้หมด เพราะว่าคริสตจักรเป็นคริสตจักรของเรา และช่วยกันพัฒนา สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่สำคัญมาก อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากให้เป็นนิสัยการพัฒนาของคริสตจักรเลย นั่นก็คือการเรียนรู้และแบ่งปัน อบรมอะไรมาก็มาแชร์ประสบการณ์ มาแชร์ความเข้าใจต่างๆ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รู้จัก ใครไปทำไคเซนอะไรดีๆมา ก็มาแนะนำให้สมาชิกที่เหลือดูว่า อ๋อ เออ มันก็ทำไม่ยากเนาะ เราก็น่าจะพัฒนา เราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาให้กับคริสตจักรได้ มันก็จะเกิดภาพภาพที่สวยงามในคริสตจักร และอย่าลืมนะครับ สิ่งดีๆเนี่ยเอาไปส่งต่อให้กับคริสตจักรอื่นๆ หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ คริสตจักรที่อยู่ใกล้เคียงกัน ตอนที่มีการอบรมนะครับ ยกพวกไปดูอีก อีกคริสตจักรหนึ่งเลย เออ ว่าเขาทำตรงไหนดีไม่ดี จะได้ช่วยเหลือปรับปรุงกัน อันนี้ครับก็จะเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นระหว่างคริสตจักร ทั้งคนภายในและคนภายนอก อย่างนี้ครับ พระเจ้าก็ได้รับพระเกียรติ แล้วก็ได้รับพระสิริ ทุกคนเห็นเขาก็มีความรู้สึกว่า โอ้โห ที่นี่รักกัน จำได้ไหมครับ พระเยซูคริสต์ตรัสดังนั้น ถ้าท่านทั้งหลายรักกัน คนทั้งปวงก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ขอพระเจ้าทรงนำนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเมื่อเรามีการอบรมกันจริงๆ ก็จำเป็นจะต้องมีการวางแผนในอนาคตว่า เราจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องออกแบบและต้องคิดเลยนะครับ คิดเลยครับว่าท่านจะทำอะไร แล้วเดินไปด้วยกัน แล้วขอพระเจ้าทรงนำนะครับ ที่คริสตจักรจะพัฒนาและเติบโตได้ ผมเชื่อมั่นว่าเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเกิดขึ้นกับทุกคริสตจักรในเครือของมิชชั่นและสถานประกาศ ก่อนจะจากกันนะครับ ผมอยากจะบอกว่าในทางทฤษฎีไม่ยาก แต่ในทางปฏิบัติไม่ง่ายครับ เราไม่ได้ปลูกถั่วงอกนะครับ ที่อบรมเสร็จแล้วก็จบภายในอีกไม่กี่วัน แต่เรากำลังจะปลูกต้นไม้ใหญ่ ที่แข็งแรง ที่เป็นที่พึ่งพาได้ ที่สามารถทนแดดทนฝนทนพายุได้ มีดอกออกผลให้ร่มเงากับสิงสาราสัตว์ได้ ต้องใช้เวลาครับ การอบรมที่ว่านี้เป็นปี แต่คุ้มค่าครับ เราจะไปอบรมกันที่แต่ละคริสตจักรในแต่ละพื้นที่ ให้พี่น้องมาเจอกัน มาช่วยเหลือกัน ไม่ใส่มากครับ ไม่อัดปุ๋ยหนัก จะค่อยๆอบรมไปทีละนิด แล้วติดตามผลกันไปเรื่อยๆ และช่วยเหลือกันครับ เพราะผมเชื่อมั่นว่าทุกคริสตจักร พี่น้องทุกคน ผู้รับใช้ทุกท่าน อยากเห็นคริสตจักรของท่านเติบโต เราอยากเห็นแผ่นดินของพระเจ้ากว้างไกล และเราจะทำได้ครับ ถ้าเราพึ่งพระองค์ อธิษฐานเยอะๆ อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าทรงนำนะครับ ให้คริสตจักรทุกที่เติบโตอย่างที่พระองค์ทรงพอพระทัย ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ